เคยรู้สึกเหนื่อยใจกับการทำงานบ้างไหมครับ คือไม่ใช่เหนื่อยกายนะครับ แต่เป็นความเหนื่อยที่มาจากคนอื่นนะครับ โดยเฉพาะหัวหน้าแบบที่คอยดูดพลังเราไปเรื่อย
อืม เข้าใจเลยค่ะ
ๆ บางทีก็พูดจาไม่ค่อยดีตำหนิแรงๆต่อหน้าคนอื่น หรือบางทีก็เน้นแต่สร้างภาพลักษณ์ตัวเอง จนเราแบบสงสัยว่า เอ๊ะทำไมเป็นแบบนี้นะ
เป็นประสบการณ์ร่วมเลยนะคะเนี่ย คิดว่าหลายคนน่าจะพยักหน้าตามอยู่ หรือบางทีก็กำลังเจออยู่เลยค่ะ
ใช่ครับ
แล้วที่มันน่าแปลกแต่ก็จริงก็คือว่าคนลักษณะนี้เนี่ย หลายครั้งเขากลับไปได้ดีในองค์กรซะด้วยนะคะ
นั่นสิครับ ทั้งที่อาจจะไม่ได้เป็นที่รักของลูกน้องเลย
ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะ ความซับซ้อนของโลกการทำงานที่เราต้องเจอต้องรับมือกันไป
ครับผม ซึ่งนี่แหละครับคือสิ่งที่เราจะมาคุยกันเจาะลึกกันวันนี้ คือจากข้อมูลที่เราไปรวบรวมมานะครับ เราจะมาดูกันว่าถ้าต้องเจอสถานการณ์แบบนี้ทำงานกับหัวหน้าสไตล์นี้ เราจะรับมือยังไงดีให้เราอย่างรอดได้
อืม รอดแบบที่ใจเรายังโอเคอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับสำคัญเลยคือรักษาสภาพจิตใจเราไว้ แล้วก็คุณค่าในตัวเองด้วย
ใช่เลยค่ะ เราจะมาดูกันตั้งแต่ทำไมคนแบบนี้ถึงยังอยู่ได้ในระบบนะ
ครับ
แล้วเขาส่งผลกระทบอะไรกับเราบ้าง แล้วเราจะมีกลยุทธ์หรือวิธีคิดยังไงในการเผชิญหน้า
อืมอืม
แล้วก็อาจจะรวมไปถึงการดูตัวอย่างจากเรื่องจริงด้วยค่ะ ว่าคนที่เขาผ่านตรงนั้นมาแล้วเนี่ยเขาทำยังไงกันบ้าง
โอ้โห น่าสนใจมากครับ งั้นเปิดประเด็นแรกเลยที่หลายคนน่าจะคาใจ ทำไมหัวหน้าลักษณะนี้ถึงยังอยู่ในองค์กรได้ล่ะครับ ทั้งที่ดูเหมือนจะสร้างบรรยากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเนี่ย
ค่ะ จากข้อมูลที่เราดูกันมานะคะ ปัจจัยสำคัญมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องความเก่งในงานอย่างเดียวแต่มันมักจะมีเรื่องของระบบที่เอื้อหรือโครงสร้างบางอย่างในองค์กรเข้ามาเกี่ยวด้วยนะคะ
อืม ระบบเอื้อเหรอครับ มันประมาณไหนครับพอจะขยายความได้ไหมครับ
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าวัฒนธรรมองค์กรเองอาจจะไม่ค่อยเปิดให้มีการ feedback ที่ตรงไปตรงมาเท่าไหร่
อ่าฮะ
หรือบางทีผู้บริหารระดับสูงขึ้นไปอีกเนี่ย เขาอาจจะมองไม่เห็นพฤติกรรมอีกด้านของหัวหน้าคนนี้เลยก็ได้นะคะ เพราะว่าคนกลุ่มนี้เขามักจะมีทักษะบางอย่าง
ทักษะพิเศษ
ใช่ค่ะ เช่นแบบรู้จังหวะในการนำเสนอตัวเองเก่ง เอาใจผู้ใหญ่เก่ง คือพูดจาดีมากเวลาอยู่ต่อหน้าคนที่มีอำนาจ
อ๋ออ๋อ
ทำให้ภาพที่ผู้บริหารเห็นกับสิ่งที่ลูกน้องเจอจริงๆ มันเป็นคนละเรื่องกันไปเลย
นึกภาพออกเลยครับ เหมือนมีกรณีตัวอย่างในข้อมูลที่เราดูมาใช่ไหมครับ พี่แป้งหัวหน้าฝ่ายการตลาด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ปกติคุยกับลูกน้องจะเสียงดังปัดตกไอเดียแบบไม่ได้ล่ะ ฉันทำมาก่อนเชื่อฉันสิ อะไรแบบนี้
อือฮึ
แต่พอผู้บริหารเดินผ่านมาปุ๊บ โอ้โห เปลี่ยนโหมดเลย
เปลี่ยนเป็นคนละคนเลย <laughs> หัวเราะเบา
พูดจาอ่อนหวานมีเหตุผลขึ้นมาทันที แบบนี้คือที่เรียกว่า พฤติกรรมสองหน้าหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ นี่คือลักษณะที่เจอกันบ่อยเลย คืออาจจะไม่ได้เก่งที่เนื้องานเท่าไหร่ แต่เก่งเรื่องการเอาตัวรอดในระบบมากกว่า
อืม
ซึ่งผลกระทบที่มันน่ากังวลนะคะ ก็คือคนที่เขาเก่งงานจริง ๆ หรือคนที่มีจุดยืน ทนไม่ได้ เขาก็อาจจะเลือกเดินออกไปจากองค์กร
เสียคนดีๆ ไปเลย
ใช่ค่ะ สุดท้ายในทีมก็อาจจะเหลือแต่คนที่ไม่กล้าแสดงความเห็น หรือคนที่คิดว่า ทนทนไปก่อนก็ได้อะไรแบบนี้ค่ะ
กลายเป็นว่าองค์กรอาจจะเสียคนเก่งๆ ไปเพราะเรื่องนี้ได้เลยเนาะ พอเข้าใจแล้วครับว่าทำไมสถานการณ์แบบนี้มันถึงเกิดขึ้นได้ ทีนี้แล้วคนที่ยังต้องเจออยู่ทุกวันนะครับ คนที่ยังเลือกจะอยู่ต่อเนี่ยเขามีวิธีคิดหรือลักษณะเฉพาะตัวอะไรไหมครับ ที่ทำให้ยังทนอยู่ได้
ข้อมูลก็ชี้ไปในทางเดียวกันนะคะว่าคนที่เลือกจะอยู่ต่อเนี่ยมักจะมีลักษณะบางอย่างที่คล้ายๆกันค่ะ
เช่นอะไรบ้างครับ
เช่นอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบความขัดแย้งมากๆนะคะ หรือที่เราชอบเรียกว่าคนใจดีเกินไป
อ๋อ
จนบางทีไม่กล้าที่จะยืนหยัดเพื่อตัวเอง หรืออาจจะมีความคิดว่าแบบ ทนทนไปก่อนเถอะเพื่อให้มีงานทำ
กลัวการเปลี่ยนแปลง
ใช่ค่ะ ไม่อยากเสี่ยงกับการเปลี่ยนแปลง หรือกลัวความไม่แน่นอนถ้าต้องไปหางานใหม่อะไรแบบนั้นค่ะ
ฟังดูเหมือนเป็นคนอดทนสูงนะครับ แต่ในข้อมูลก็มีเตือนเรื่องกับดักของความอดทนไว้ด้วยใช่ไหมครับ ว่าบางทีการทนมากไปมันอาจจะย้อนกลับมาทำร้ายจิตใจเราเองได้
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะความกลัวหรือความไม่สบายใจที่ต้องไปปะทะเนี่ย อาจจะทำให้เรายอมอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ค่อยดีต่อใจไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็พยายามเก็บกดความรู้สึกเอาไว้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวด ไม่พอใจ หรือคำพูดที่มันกระทบกระเทือนใจเรา
เก็บไว้ข้างใน
ใช่ค่ะ จนบางทีเราอาจจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่า จริง ๆ แล้วใจเรามันเหนื่อย มันล้าแค่ไหน กับสิ่งที่ต้องเจอซ้ำๆทุกวัน
ประเด็นนี้สำคัญมากเลยนะครับ คือการเลือกอยู่ต่อมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดเนาะ แต่ต้องเป็นการอยู่แบบที่เรายังดูแลใจตัวเองได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราตัดสินใจแล้วว่าโอเคจะอยู่ต่อหรือยังจำเป็นต้องอยู่ต่อในสถานการณ์แบบนี้ล่ะครับ ในเมื่อเราเปลี่ยนตัวหัวหน้าไม่ได้ เราพอจะมีวิธีรับมือหรือว่าปรับมุมมองตัวเองยังไงได้บ้างครับ พายุ
ใช่ค่ะ คือเราควบคุมทิศทางหรือความแรงของพายุไม่ได้หรอกค่ะ แต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือการเตรียมตัวเราเองนี่แหละ ให้ยืนให้มั่น ไม่ให้โค่นล้มไปกับพายุลูกนั้น
อืม ยืนให้มั่น
ค่ะ ซึ่งวิธีแรกที่สำคัญมากๆเลย คือการฝึกแยกงานออกจากอารมณ์ของหัวหน้าค่ะ
แยกงานออกจากอารมณ์ หมายถึงว่าไม่เอาคำพูดหรือการกระทำแย่ๆของเขา มาตีความว่าเพราะเราไม่ดี หรือมากำหนดคุณค่าในตัวเราแบบนี้หรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ พยายามทำความเข้าใจว่า เวลาใครสักคนแสดงอารมณ์รุนแรง หรือพูดจาไม่ดีออกมาเนี่ย มันสะท้อนปัญหาในการควบคุมตัวเองของเขานะคะ
อืม
มากกว่าที่จะสะท้อนคุณค่าที่แท้จริงของเรา มีเทคนิคเล็กๆ ที่เขาแนะนำกันคือ เวลาเจอสถานการณ์แบบนั้น ให้ลองหายใจลึกๆค่ะ ช้าๆ
ตั้งสติ
ใช่ค่ะ แล้วบอกตัวเองในใจว่า นี่คือพายุอารมณ์ของเขา ไม่ใช่ปัญหาของเรา เพื่อดึงสติกลับมา ไม่ให้เราไหลไปตามอารมณ์ของเขา
เป็นการตั้งหลักที่ดีเลยครับ แล้วนอกจากการปรับที่ใจตัวเองแล้ว การสื่อสารโต้ตอบล่ะครับ เราควรจะทำยังไงดี
อันนี้ก็เป็นส่วนที่ต้องใช้ทักษะเหมือนกันค่ะ คือการสื่อสารอย่างนิ่ง แต่ให้มีพลังในน้ำเสียง
นิ่งแต่มีพลัง
ใช่ค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปขึ้นเสียงหรือตอบโต้ด้วยอารมณ์กลับไปนะคะ แต่อาจจะต้องแสดงความมั่นคง แล้วก็ชัดเจนในจุดยืนหรือขอบเขตของเราบ้างเหมือนกัน
ฟังดูน่าสนใจนะครับ แต่ในชีวิตจริงการตอบนิ่ง ๆ แบบนั้น มันจะใช้ได้ผลกับหัวหน้าที่กำลังโมโห จริง ๆ เหรอครับ มันมีความเสี่ยงไหมที่จะยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลงไปอีก
เป็นคำถามที่ดีค่ะ แน่นอนว่าคงไม่มีวิธีไหนที่รับประกันผลได้100%หรอกเนอะ
ครับ
แต่เป้าหมายของการสื่อสารแบบนี้จริง ๆ แล้ว ไม่ใช่การเอาชนะ หรือทำให้เขาหยุดพฤติกรรมนั้นทันทีนะคะ
อ๋อไม่ใช่การเอาชนะ
ค่ะ แต่อย่างน้อยคือการสื่อสารขอบเขตของเราออกไปอย่างมืออาชีพ แล้วก็ไม่ยอมตกเป็นฝ่ายถูกกระทำอยู่ฝ่ายเดียวตลอดไป
อืม
เช่น ถ้าโดนว่าเรื่องงานช้า แทนที่เราจะเงียบไปเลย หรือเถียงกลับด้วยอารมณ์ อาจจะลองตอบนิ่ง ๆ แต่ชัดเจนไปว่า เข้าใจค่ะ แต่ต้องการให้งานออกมาดีจริง ๆ มากกว่าทำให้เร็วเราต้องกลับมาแก้ไขใหม่ค่ะ
เป็นการยืนยันในมาตรฐานงานของเรา
ใช่ค่ะ หรือถ้าถูกหาว่าเถียง ก็อาจจะตอบไปว่า ไม่ได้เถียงค่ะ แค่ต้องการทำความเข้าใจให้ตรงกัน เพื่องานจะได้ไม่ผิดพลาดค่ะ คือเน้นไปที่เป้าหมายของงาน ไม่ใช่อารมณ์ส่วนตัวนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือสื่อสารเพื่อปกป้องตัวเองและงานอย่างมีเหตุผล ไม่ใช่การปะทะทางอารมณ์ แล้วมีแนวทางอื่นอีกไหมครับ นอกจากการปรับใจกับการสื่อสาร
อีกวิธีที่ช่วยได้มาก ๆ เลยนะคะ คือการสร้างพันธมิตรที่ดีในที่ทำงานค่ะ
พันธมิตร
ค่ะ ลองมองหาเพื่อนร่วมงานที่เราไว้ใจได้ที่พอจะเข้าใจสถานการณ์ที่เราเจออยู่ อาจจะแค่มีคนคอยรับฟัง ให้กำลังใจ หรือช่วยสะท้อนมุมมองบางอย่างให้เรา ก็ช่วยให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวน้อยลงได้เยอะแล้วนะคะ
จริงครับ การมีเพื่อนร่วมชะตากรรม เอ้ยไม่ใช่ เพื่อนที่เข้าใจมันช่วยได้
ใช่ค่ะ แต่ก็ต้องเน้นนิดนึงนะคะว่าไม่ใช่การจับกลุ่มนินทาเพื่อซ้ำเติมปัญหาให้มันแย่ลงไปอีกนะ
ครับครับ
แค่มีเพื่อนที่คอยบอกเราว่า เออ เข้าใจนะ เขาเป็นแบบนั้นแหละ อย่าเก็บมาใส่ใจมากเลย บางทีคำพูดแค่นี้แหละค่ะ ที่ช่วยประคองใจเราในวันที่รู้สึกแย่ๆได้
จริงครับ การมีคนที่เข้าใจสถานการณ์เดียวกันมันช่วยได้จริง ๆ และมีอะไรอีกไหมครับที่เราพอจะทำได้
สุดท้ายเลยค่ะ ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือการรู้จักฟื้นฟูใจตัวเองหลังเลิกงานค่ะ
การพักผ่อน
ใช่ค่ะ ต้องพยายามสร้างขอบเขตให้ชัดเจนเลย ไม่เอาเรื่องเครียดๆจากที่ทำงานหรือจากหัวหน้ากลับมาคิดต่อที่บ้านจนมันกัดกินเวลาส่วนตัวและพลังใจเราไปหมด
ต้องตัดให้ขาด
ค่ะ เมื่อหมดเวลางานแล้วต้องฝึกเปลี่ยนโหมดสมองให้ได้พักจากเรื่องงานจริง ๆ หากิจกรรมที่ชอบทำที่ช่วยให้ผ่อนคลายได้จริงๆ
เช่นอะไรบ้างครับ
อาจจะเป็นออกกำลังกาย ฟังเพลง อ่านหนังสือ หรือทำงานอดิเรกที่เราชอบ แล้วก็ย้ำเตือนตัวเองเสมอค่ะว่า เราทำงานเพื่อใช้ชีวิตนะ ไม่ใช่มีชีวิตทั้งหมดเพื่องาน
โอ้ทั้งหมดนี้เป็นกลยุทธ์ที่น่าจะช่วยให้รับมือได้ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ทั้งปรับใจ สื่อสาร หาเพื่อน แล้วก็ดูแลตัวเองนอกเวลางาน ทีนี้อยากจะขอฟังเรื่องราวจากชีวิตจริงบ้างครับ ในข้อมูลที่เรามีตัวอย่างของคนที่เคยผ่านสถานการณ์คล้าย ๆ กัน แล้วเขาเลือกที่จะอยู่ให้รอด หรือบางคนก็เลือกทางเดินใหม่ยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ มีหลายเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็ให้บทเรียนต่างกันไปด้วยนะคะ เรื่องแรกเป็นเรื่องของพี่ฝนค่ะ พี่ฝนทำงานกับหัวหน้าที่ค่อนข้างใช้อารมณ์เป็นหลักเลย จนพี่ฝนเครียดสะสมจนป่วย
โอ้โห หนักเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่เธอก็ยังตัดสินใจอยู่ที่เดิมนะคะ จุดเปลี่ยนคือเธอเริ่มหันมาเปลี่ยนจากข้างในตัวเองก่อน
เปลี่ยนที่ตัวเอง
ค่ะ ตั้งขอบเขตให้ชัดเจนขึ้น ไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ แล้วก็เริ่มทำสิ่งเล็กๆ อย่างการเขียนสมุดขอบคุณตัวเองทุกคืนก่อนนอน
เขียนขอบคุณตัวเอง
ใช่ค่ะ ขอบคุณที่วันนี้อดทนได้ ขอบคุณที่ทำงานสำเร็จอะไรแบบนี้ค่ะ เธอบอกว่า หัวหน้ายังเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะ แต่ฉันไม่เหมือนเดิมแล้ว
โอ้โห
ผลก็คือ ใจเธอแข็งแกร่งขึ้นมากค่ะ ไม่ตกเป็นเหยื่อทางอารมณ์ง่าย ๆ อีกต่อไป ถึงแม้ว่าสภาพแวดล้อมภายนอกจะยังเหมือนเดิมก็ตาม
โอ้โห เป็นการเปลี่ยนแปลงจากภายในที่ทรงพลังมาก ๆ เลยครับ แล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมครับ
มีเรื่องของเติร์กค่ะ อันนี้น่าสนใจ เติร์กเป็นพนักงานที่ตั้งใจทำงานมาก แต่เจอปัญหาหัวหน้าชอบเอาผลงานไปนำเสนอเหมือนเป็นของตัวเองหมดเลย
อ้าว แบบนี้ก็มี
ค่ะ เติร์กเขาไม่ได้เลือกวิธีไปเผชิญหน้าตรงๆ หรือสร้างเรื่องให้มันใหญ่โตนะคะ แต่เขาใช้กลยุทธ์ที่ค่อนข้างแยบยลนิดหนึ่ง
ยังไงครับ
คือเขาเริ่มส่งงานทุกอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรผ่านอีเมลตลอดเลยค่ะ แล้วก็ CC ผู้บริหารหรือคนที่เกี่ยวข้องเข้าไปด้วยทุกครั้ง
อ๋อ สร้างหลักฐาน
ใช่ค่ะ ทำให้ทุกคนรับรู้ได้เองว่าใครเป็นคนทำอะไรจริง ๆ โดยที่เติร์กต้องไม่ไปป่าวประกาศหรือไปฟ้องร้องอะไรเลย
อืม ฉลาดมาก
สุดท้ายความจริงมันก็ปรากฏค่ะ หัวหน้าคนนั้นก็ถูกย้ายไป แล้วเติร์กก็ได้ขึ้นมาดูแลงานส่วนนั้นแทน เขาบอกว่าผมไม่ได้คิดว่าตัวเองชนะเขาหรอกนะ แค่ผมไม่ยอมให้เขามาขโมยคุณค่าในงานที่ผมทำอีกต่อไป
โอ้โห เป็นการใช้ความจริงและการดำเนินการอย่างมีชั้นเชิงมากๆเลยครับ สุดยอด และมีคนที่เลือกทางอื่นไหมครับ อย่างเรื่องของคุณนิดที่ข้อมูลพูดถึง
ใช่ค่ะ คุณนิดเป็นอีกตัวอย่างที่น่าสนใจ เธอทนทำงานกับหัวหน้าที่ค่อนข้าง toxic มากๆ จนสุขภาพจิตแย่ลงเรื่อยๆเลยค่ะ
ถึงขั้นไหนครับ
ถึงขั้นที่ร้องไห้ทุกเช้าก่อนไปทำงานเลยค่ะ จนวันหนึ่งเธอถามตัวเองว่า นี่เรากำลังทำงานเพื่อสร้างชีวิต หรือเรากำลังทำลายชีวิตตัวเองกันแน่
คำถามสำคัญเลยนะครับ
ใช่ค่ะ สุดท้ายเธอตัดสินใจลาออกค่ะ
ลาออกเลย
ใช่ค่ะ แม้จะยังไม่มีงานใหม่ในมือเลยตอนนั้น แต่เธอบอกว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดในชีวิตเลย เพราะหลังจากนั้นไม่นาน เธอก็ได้งานใหม่ในองค์กรที่ดีกว่าเดิมมากๆ
โชคดีไปครับ
ค่ะ คุณนิดมองว่าการลาออกครั้งนั้นไม่ใช่เพราะฉันแพ้ล่ะฮะแต่เพราะฉันเลือกที่จะฟังเสียงหัวใจตัวเอง มันคือการรักตัวเองรูปแบบหนึ่งค่ะ
เป็นการตัดสินใจที่ต้องใช้ความกล้าหาญมากจริง ๆ ครับ แต่ก็เป็นการเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองนะตอนนั้น แล้วอย่างเรื่องของคุณออนล่ะครับ อันนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
คุณออนนี่เป็นเจ้าหน้าที่บัญชีค่ะ อายุประมาณ 50 ปี ที่ต้องเจอหัวหน้าตำหนิเสียงดังอยู่บ่อยๆ เลย
โอ้โห คนมีอายุก็เจอเหรอครับ
ใช่ค่ะ แรก ๆ เธอก็เสียใจนะคะ เก็บมาคิดมาก แต่จุดเปลี่ยนคือวันที่เธอตัดสินใจกับตัวเองว่า พอแล้วฉันจะไม่ยอมให้คำพูดหรืออารมณ์ของเขามาเป็นเจ้าของความรู้สึกฉันอีกต่อไป
ตั้งปณิธานเลย
ค่ะ เธอเปลี่ยนจากการนั่งคิดวนเวียนเรื่องที่ถูกตำหนิมาเป็นการฝึก เขียนบันทึกขอบคุณสิ่งดีๆ เล็ก ๆ น้อยๆ ในแต่ละวันแทน
เหมือนพี่ฝนเลย
คล้ายๆกันค่ะ ขอบคุณตัวเองที่ยังทำงานได้ดี ขอบคุณเพื่อนร่วมงาน ขอบคุณสิ่งเล็กน้อยรอบตัว แม้ว่าหัวหน้าจะไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรมไปนะคะ แต่ใจของคุณออนแข็งแรงขึ้นมาก จนคำพูดเหล่านั้นแทบจะทำอะไรเธอไม่ได้อีกแล้วค่ะ
ฟังแล้วรู้สึกว่าพลังใจเนี่ยมันสำคัญมากจริง ๆ นะครับ สุดท้ายมีเรื่องของบอสพีทที่เป็นมุมมองที่ต่างออกไปหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ให้แง่คิดว่าบางครั้งการสื่อสารที่ดีก็อาจจะสร้างการเปลี่ยนแปลงในตัวหัวหน้าได้เหมือนกันนะคะ
เหรอครับ
ค่ะ คุณพีทเนี่ยเป็นหัวหน้าที่เก่งงานมาก แต่ก็จริงจังมากๆ ไม่เคยชมใครเลย จนลูกน้องรู้สึกว่าทำงานด้วยแล้วเหนื่อยใจ
อืม นึกภาพออก
วันหนึ่งมีลูกน้องคนหนึ่งตัดสินใจเขียนโน้ตสั้น ๆ ไปให้ค่ะ บอกว่าเข้าใจว่าบอสเป็นคนจริงจังนะ แต่บางครั้งแค่คำว่าขอบคุณง่าย ๆ จากหัวหน้าเนี่ย มันมีความหมายแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมได้มากจริง
กล้ามากนะครับเนี่ย
ๆ ใช่ค่ะ ปรากฏว่าคุณพีทอ่านแล้วก็นิ่งไปนานเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นคนในทีมก็สังเกตว่าเขาเริ่มพูดคำว่าขอบคุณมากขึ้นจริง
โห เปลี่ยนได้จริง
ค่ะ เรื่องนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าบางทีหัวหน้าที่ดูแข็งกระด้างมากๆ เนี่ย อาจจะแค่ไม่รู้ตัวหรือไม่เคยมีใครกล้าสื่อสาร feedback กับเขาอย่างตรงไปตรงมา แล้วก็อ่อนโยนพอเท่านั้นเองค่ะ
เรื่องราวทั้งหมดนี้ให้แง่คิดแล้วก็ทางออกที่หลากหลายมากๆจริง ๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนที่ตัวเอง การใช้กลยุทธ์ การเลือกทางเดินใหม่ หรือแม้แต่การสื่อสารเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลง พอเราเดินทางมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ถ้าจะให้สรุปบทเรียนสำคัญที่เราได้จากการสำรวจเรื่องราวและข้อมูลทั้งหมดนี้ จะมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ จากทั้งหมดที่เราคุยกันมานะคะ บทเรียนสำคัญที่สถานการณ์แบบนี้มอบให้เราเนี่ย อาจจะสรุปได้เป็นข้อๆนะคะ
ครับ
อย่างแรกเลยคือ มันสอนให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นค่ะว่า เราไม่อยากกลายเป็นคนแบบนั้น
อ๋อ เป็นบทเรียนเชิงลบ
ใช่ค่ะ มันช่วยให้เรามีภาพของผู้นำที่ดี หรือเพื่อนร่วมงานที่ดีในใจเราชัดเจนขึ้น แล้วก็ตั้งมั่นที่จะไม่ทำพฤติกรรมเหล่านั้นเสียเองด้วย
เป็นบทเรียนที่ทำให้เราเติบโตขึ้นได้เหมือนกันนะครับ แล้วมีอะไรอีกบ้างครับ
บทเรียนต่อมาคือ มันสอนให้เราเห็นคุณค่าของความนิ่งสงบค่ะ ว่ามันไม่ใช่ความพ่ายแพ้นะ
อืม
การเราสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ ตอบโต้อย่างมีสติ ไม่ใช่อารมณ์ปะทะอารมณ์กลับไปเนี่ย นั่นคือความเข้มแข็งที่แท้จริงค่ะ
การคุมสติได้คือผู้ชนะ
ประมาณเลยค่ะ และสุดท้ายมันสอนให้เราเข้าใจพลังของความอ่อนโยนที่มีขอบเขตค่ะ
อ่อนโยนแต่มีขอบเขต
ใช่ค่ะ คือการที่เรายังคงใจดีสุภาพ ให้เกียรติคนอื่นได้ แม้ในสถานการณ์ที่มันยากลำบาก แต่ขณะเดียวกันก็ต้องรู้จักปกป้องคุณค่าและพื้นที่ของตัวเองด้วย ไม่ยอมให้ใครมากดขี่หรือทำร้ายจิตใจเราได้ง่าย
เป็นบทเรียนที่ลึกซึ้งมากครับ สรุปก็คือหัวใจสำคัญอาจจะอยู่ที่การดึงอำนาจในการคุมสภาวะใจของเรากลับมาที่เราเอง
ๆ ใช่ค่ะ
แม้เราจะควบคุมพายุภายนอก หรือพฤติกรรมของคนอื่นไม่ได้เลย แต่เราเลือกได้ว่าจะตอบสนองต่อสิ่งนั้นยังไง จะยืนหยัดอยู่ท่ามกลางพายุนั้น หรือว่าจะสร้างฟ้าหลังฝนที่สดใสในใจเราเองขึ้นมา
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ หัวหน้าอาจจะมีอำนาจสั่งงานตามตำแหน่งนะคะ แต่เขาไม่มีอำนาจเหนือความรู้สึกหรือคุณค่าในใจเราได้เลย ถ้าเราไม่ยินยอม
อืม
หัวใจที่แข็งแรงหรือที่เรียกว่าใจฟูได้เนี่ย ไม่ใช่หัวใจที่ไม่เคยเจ็บปวดนะคะ แต่คือหัวใจที่แม้จะเจ็บเป็น ล้มเป็น แต่ก็ยังเข้าใจและเลือกที่จะลุกขึ้นมารักษาความดีงามในตัวเองต่อไปได้ค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยครับ ก่อนจะจากกันวันนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ลองกลับไปคิดต่อกันดูนะครับ จากกลยุทธ์และเรื่องราวต่างๆ ที่เราได้คุยกันวันนี้ มีแนวทางไหนหรือเรื่องราวของใคร ที่รู้สึกว่าสะท้อนหรือตรงกับประสบการณ์ของตัวเองมากที่สุดครับ
ลองทบทวนดูนะคะ
แล้วถ้าให้ลองเลือกก้าวเล็ก ๆ แค่หนึ่งก้าวที่จะเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้เลย เพื่อเป็นการดูแลใจหรือทวงคืนพื้นที่ทางใจในที่ทำงานกลับมาบ้างก้าวเล็ก ๆ นั้นของคุณคืออะไร ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ